ข่าวมันวันละช็อตวันนี้ ชาวกรุงเตรียมตัวเลยค่ะ กับการปรับค่าโดยสารรถไฟฟ้า ทั้งสายสีเขียวส่วนต่อขยายและรถไฟฟ้าสายสีแดงและม่วง โดยพรุ่งนี้ค่ะ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปด จะเป็นการปรับราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย หมอชิตถึงคูคต อ่อนนุชถึงเคหะ และวงเวียนใหญ่ถึงบางหว้าค่ะ จากเดิม สิบห้า บาทตลอดสาย จะเปลี่ยนเป็น สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า บาท กรณีเดินทางระหว่างส่วนต่อขยายกทม และส่วนสัมปทาน บี ที เอส ค่าโดยสารจะเท่ากับค่าโดยสารส่วนต่อขยายบวก ค่าโดยสารส่วนสัมปทาน หากรวมกันแล้วเกิน หกสิบห้า บาท จะจัดเก็บค่าโดยสารอยู่ที่แค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงและม่วงรัฐเคาะออกมาแล้วค่ะว่าเหมาจ่ายค่าโดยสารรถไฟฟ้า สี่สิบ บาทต่อวันไม่จำกัดเที่ยว จากเดิม ยี่สิบ บาทต่อเที่ยวค่ะ คาดว่าจะเริ่มใช้ หนึ่ง ธันวาคม หกแปด เป็นต้นไปเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็พยายามหาทางออกเรียกได้ว่าเจอกันคนละครึ่งทางค่ะ ระหว่างประชาชนกับรัฐบาล หลังจากนี้รัฐจะหารือและหาแนวทางนโยบายเรื่องรถไฟฟ้าต่อไปค่ะ